โอ้ทุกคนเขาพาไปเที่ยวภูฏานจ้ะ นี่สารคดีเราได้ดู YouTube ที่นี่เป็นสมาร์ททีวีทุกคนอยากอยู่ที่ Mam"s House เห็นข้างนอกจะเป็นสะพานนรรัตน์สถานเห็นไหมบางลำพูทุกคน ขวามือนี้จะไป ป้อมพระสุเมรุสนามหลวงทุกคน ท่าพระจันทร์ท่าพระอาทิตย์ไปวัดอรุณพวกนี้เราจะไปงานบุญนะครับ ทุกคนจะเป็นงานบุญใหญ่นะครับ นี่เขาจะถ่ายทำเนี่ยมีสารคดีภูฏานฮะ จะพาไปเที่ยวอะไรของเขาอะนะครับ ทุกคน แล้วก็จะมีอาหารการกินอะไรประมาณนี้ฮะเราจะถ่ายเยอะเดี๋ยวมันบอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ห้องนอนสบายมาก นี่คือ Mam"s House ที่เราแบบประทับใจที่สุด มาพักที่นี่ค่อนข้างบ่อยนะถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่น เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพด้วย ก็ไม่ไกลถูกไหมมาบางลำพูจะไปบางขุนพรหมตรงนี้ก็จะใกล้กับวัดชนะสงคราม แล้วก็ถนนข้าวสารทุกคนเนี่ยฮะ อันนี้เรียกว่าเป็นเมืองเก่าก็ได้นะ เพราะว่าใกล้กับวัดพระแก้วด้วยวัดโพวัดอรุณก็ข้ามเรือไปศิริราชก็ไม่ไกลวังหลงวังหลังทุกคนแล้วก็นี่คือ คลองบางลำพูทุกคน นะครับดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินข้างบนเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูสะพานพระราม8วิวสวยๆทุกคนจ้า เนี่ย อากาศเย็นฉ่ำๆฝนตกๆทุกคนจ้า นี่ฮะบรรยากาศนี้ให้ดู นอนสบายนุ่มๆอ่ะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินจะพาไปดูไหมหรือว่าพรุ่งนี้เราพาขึ้นไปดูสะพานพระราม8ในกลางคืนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะขอไลฟ์สดก่อนไลฟ์สด TikTok นี่คือ one of the best ที่พักของย่านบางลำพูทุกคนจะบอกมาเลยนะว่าที่ไหนคาเฟ่ดีที่พักดีเราพูดได้หมดเลยทุกคนเพราะบางที่เนี่ยเราได้สัมผัสมาแล้วดีจริงไม่ดีจริงเราจะได้บอกต่อในช่องของเราที่คือช่องอร่อยดีไปหมดเป็นช่องอ๋ออันนี้เป็น Maideejing ครูไม่ไปเหยียบนะช่องเนี้ยที่กำลังถ่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นอีกช่องหนึ่งกำลังนอนชาร์จอยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็นชื่อช่องอร่อยดีไปหมดนะฮะเดี๋ยวอีก2วันเราจะไปนครศรีธรรมราชไปนอนที่ชดาโฮเทลด้วยทุกคนเราจะมาสัมผัสบรรยากาศลุ้นกันว่านครเมืองพระธาตุทองคำณเวลาฤดูกาลฝนแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างเจออะไรดีๆบ้างเราจะมาบอกต่อหลังจากนั้นก็จะไปต่อที่หาดใหญ่ นี่คลองบางลำพูซึ่งตรงเนี้ยโรงแรมเราจะอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อหนูทุกคนจ้า น่าสนใจมากแล้ววัดบวรก็อยู่ไม่ไกลใครจะสักการะนะครับไปนมัสการพระพุทธชินสีพระพุทธชินราชจำลองนะครับก็อยู่ที่วัดบวรไม่ไกลเดินตรงนี้ไปประมาณ300เมตรได้ไหมนี่บรรยากาศของภูฏานทุกคนเดี๋ยวมันจะหาว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ไหม
What makes Bhutan tourism
เขาก็พยายามส่งเสริมการท่องเที่ยวนะภูฏานทุกคนเป็นประเทศที่น่ารักมากสนามบินเขาท้าทาย1 ใน 10ของโลกเลยนะฮะทุกคนโอ้ยสวยดูไฟสิ อ้าวดูไฟสิ เนี่ยค่ะกระจก ธรรมชาติมากริมคลองทุกคนจ้ะตรงไปด้านหน้าเราเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเลี้ยวขวาออกจากที่พักก็จะไปถนนข้าวสารสามารถเดินไปราชดำเนิน ไปวัดพระแก้วได้ศาลหลักเมืองได้ทุกคนครับนี่ อันนี้เป็นรถนะฮะ สาย43ปอ มีคลองสวย บรรยากาศดีมากข้างล่างก็จะเป็นที่กินนะฮะ ก็คือเป็นร้านอาหารตามสั่งสวยนะพูดถึงแล้วสวยมากเลยตรงนี้มุมนี้ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนอนสบาย ชอบมาก Mam House ก็คือเป็นที่พักที่แบบไม่ไกลจากสนามหลวงไม่ไกลจากพระที่นั่งโลหะปราสาทไม่ไกลจากป้อมพระจุลป้อมพระสุเมรุนะฮะแล้วก็บางลำพูถนนข้าวสารเทเวศไปทะลุไปจนถึงสวนสุนันทานะฮะไปจนถึง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแม้แต่อนุสาวรีย์พระปิยมหาราชนะฮะทุกคน สวยนะประเทศภูฏานน่าอยู่มากอยากไปอยู่จังเลยทุกคนทำยังไงดีบอกช่องทางให้หน่อยให้เราไปอยู่ประเทศภูฏานเป็นคนภูฏาน อยากเป็นคนภูฏานกับไทยๆผสมกันนะฮะทุกคน น่าอยู่ประเทศเขาจะเป็นเมืองที่แบบเขาวัดกันดัชนีแห่งความสุขนะฮะไม่ได้วัดกันที่การมีเงินฮะทุกคนวัดกันที่ความสุขสวยเนาะ โอเคไหมสำหรับคลิปนี้เนาะดูดีดอกลั่นทมสีชมพูสวย
About money, but it's about welcoming people that really want to be here, that contribute to the community, that learn something from the community.
นะครับ นี่เขา พยายามโปรโมท ท่องเที่ยว นะฮะ
Obviously, ideally spending more time, spending more money here to contribute to the economy.
อยากไปกินเขาบอก จะไม่มีอุตสาหกรรมปศุสัตว์นะเขาก็เลยแบบใช้วัตถุดิบพวกพริกพวก
But
วัตถุดิบที่เป็น
it's not about volume, it's not about numbers.
เครื่องเทศได้อย่างแบบคุ้มค่ามีความชำนาญมาก
Like this year, Bhutan welcomed maybe more than 200,000 tourists, and compared to a place like Thailand, it's a very small number.
นะครับ เนาะสวยเนาะโอเค เนาะโอ้ยสวยมาก ชอบห้องนี้มากเลยทุกคนจากแมม
But the people that come here and
เฮา ส์
really want to be here, and Bhutan really welcomes them.
โอ้ยดูธรรมชาติเขาสวยมากทุกคน
โรงแรมระดับ5ดาวค่อนข้างเยอะอามันมามีที่นี่หลายหลายสาขา
มันจะหาว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์อีกอะสิ
มีโรงแรม 5ดาวอีกหลายที่ที่มาที่นี่
สวยนะป่าภูฏาน
คุณไกรสารเนี่ยก็เลย
ภูฏานจะเป็นข้างบนเหนือของประเทศภูฏานจะเป็นประเทศจีนข้างล่างก็จะเป็นอินเดีย ทุกคนกำลังจะมืดแล้วอันนี้เขาจะไป เที่ยวที่หาดใหญ่ไง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับก็กินข้าวหลามบนรถตู้น่าจะเป็นคลิปที่เขาไปหลีเป๊ะแน่เลย อ่ะไม่ให้ดูมากเดี๋ยวมันหาว่าเราละเมิด โอเคนะเจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกงานทำบุญใหญ่สวดเทวดา8ทิศเพื่อให้ประเทศชาติไทยรอดพ้นจากภัยพิบัติจากสิ่งที่ไม่ดีมีแต่ความสุขความเจริญอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่วัดนะครับ เดินจากหมั่นเฮาไปไหมพรุ่งนี้เราเดินไปก็ไม่ไกลอ่ะทุกคน